สองเขาสองคน เอาคุณครูก็มาเปลี่ยนสูตรหรือว่าท่านได้โซ่สูตร ปาดปากเหม็นแห้งอยู่
ลา เราจบหน่อยกันเด้อ
เออมึงเอากิบมาปากให้กูมึงไปสร้างเหตุผลให้กูเด้อ
เอาของสั่ง
อุ้ยเอาตะเกียบไปด้วยนั่นน่ะนวล
นะ ก็คำสั่งดีด
หืม
จะมีอีกการต่อไป
เป้มึงเอากิบมาตีนให้กูกูจะเริ่มแต่งหน้าแล้ว
มันไม่มีกิฟต์แค่นี่ไง
กิบดำเยอะๆนะแกแกเป็นช่างผมนะแก สวัสดีค่ะพี่น้องป้าป่ายสักคนนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบแรงๆแล้วเขาไม่ให้สิมือไปเป็นไว้เขาต้องฟาวแล้วเปรมกูจะฟาวแต่งหน้าแล้วก็ไม่จะไปถ่ายคลิปว่าท่าน
โมต้องแต่งแบบเร็วๆเลยมาต้องสวย
แต่งหน้าแบบเลย
เออได้โอ๊ยเปรมกูเจ็บ โอ๊ย โอ๊ยเปรมเจ็บมากเลยอ่ะแม่ตาน่ะ
มันไม่เจ็บหรอกแกมันได้อยู่มันได้อยู่มันได้อยู่
มันเจ็บมาก
เป็น
อ๋อ อ๋อ
มันได้อยู่เออจะทำท่าเบ้าเลยเถอะ
ก็ทำให้มันฟูๆขึ้นมาหน่อยส
ก็เลยิยังไม่จัดไปอีควายท
พี่ดอง
ไม่เห็นตะเกียบ
ำแต่งหน้าไปเถอะเราจะติดผมให้แกเดี๋ยวเขาจะจัดให้แก โอ๊ยจะวุ่นวายได้ไหม
แกก็
แม่งผมก็จืดแต่แม่งเถอะ
อีปอบกูเจ็บมันแทงสมองกู สวัสดีพี่น้องมาป่ายคนนะคะเอ๊ะแสดงว่าเรายังไม่อัพ iOS หรือเปล่ามันดูไม่ได้อีกแล้วเปรม
ว่า
เหรอ <laughs> ดูไม่ได้เหรอ
ดูไม่ได้มึงดูดิคนดู
ต้องอัพอีกเหรออัพไม่ปะล่ะ
อันไหนอ่ะ
ตอนมึงเข่ามึงดูตอนมึงเข่ามึงในบอกของกู
ได้
อ๋อ
มึงเห็นฟูฟู
เออเอามาโลด เออเอาสองอันสีตาเซปาร่ามาแล้วเอาไหม450เออเอาคนละอัน
พอเอาต้องแต่งหน้าใหม่ๆบ่นี่
ได้อยู่นี่
บ่เอาแม็กแต่งดอก แม่มันร่องปืนธรรมดาเนี่ยแต่งหลุด
เออโอเค
ได้บ่เอาตัวหมูมาใส่พออ่อนแน่
ได้เอาสองอัน
กูไม่ทำตาม
พอไอซาดูไหมอ่ะ
หมูวุ่นวายมากเลย
เออเอามาอันเดียวก็ได้ครับ
ลูกพออเป็นยังไงคะมื่อนี้คุณสมางให้ผมไม่คอยได้นี่
เอาไปโหลด กู
มื่อนี้เขาต้องท้าตาสีไหลวามาดูพี่น้องคอยจะท้าตามใจชอบมุเจ้าเด้อเออ
แม่หนูมาเดินอันนี้คิดถึงแม่จังตอนนี้
พอต้องทาแป้งสีไหนคะคุณครูสำอาง
มันทำไมไม่มีมันมีแต่
นี่เด้อวิธีการล้องพื้นของพอเด้อ
<laughs> มีอันเดียวอ่ะ
เอามันมีไข่มุกอยู่เดยีอยู่ในรถพุ่นนะ เอา มันก็ตีข้างเดียวมาโดดติดบ่คือกันบ่เป็นหยังดอก
มาบอแม่อ่านนั้นมันมีแนวหนีบ
เพียวว่าไงล่ะ รถติดใช่ไหมล่ะกรุงเทพช่วงนี้น่ะ พออาทิตย์แต่งหน้าตามแฟนคลับนอมานี่เนาะผู้เจ้าเสียคอยท่าตาสีใดกับบอกมามา เออ เปลี่ยนมึงเอาแป้งมาให้กูหน่อยแป้งฝุ่นไหม มันจะได้เทบึ้มลงหนาเลย
ยังไงตั้งอยู่แถวนั้นไงนั่งอยู่แถวนั้นไง
พอเอาตองท่าแป้งฝุ่นเดี๋ยวนี้พอเอาว่าตองท่าแป้งนั่นดอก
เออมันก็เท่ลงนะครับ
ซื้อตุ่มหูซื้อแต่เนี้ยเจ้าของ
หลอกพี่ตัง
นั่นแหละ
ใส่บ่ได้แล้วกัน ซื้อแต่เนี้ยเจ้าของบ่ได้จอได้อย่างดี
เป็นวิธีการแทงเอาแป้งเย็นตัวนี้ไหม แมงเอ้ยเปรม
มึงมา
สำอางช่วยครูหน่อยสิฉันจะเสร็จไหมนี่วันนี้น่ะ
ชาวเดินอยู่ชาวเดิน
ป้าสกปรกแห้งมาพี่น้องมือนี่สกปรกรั่วหัวใจ มึงแต่งไหนพออ่อนเนี่ยมึงเขียนคิว
หมอเออมา
มึงเขียนคิวพออ่อน
ได้ได้ได้หมอ
เขาแต่งซอยกันเด้อมันสิได้แล้วไป
น่าเสียชื่ออยู่ใส่
เปรมมีคนด่ามึงมามึงผู้ให้
ผู้ใด
มึงแต่งเขียนคิวไอ้กูแล้วเร็ว เขียวชมพูเป็นบอได้สวัสดีแม่ไม้นะคะ แม่แสงไม่พอนี่เพราะว่าหลังเขาเอาไฟหนูไปเขาไปแต่งหน้าให้ลูกค้าอยู่ข้างหลังนี่ มึงเขียนคิวไหนกูมึงเขียนคนละทางเลย บ่มีสีแล้วง่ายดอกมือนี่
มองก็ไปเขียนเองเอามันได้จนนี่อันนี้เอา
มึงเตรียมสีปากมาให้กูสีใดนั่นน่ะ คิวพอเอาตรงโกงบอ
คือเท่าเธอโซ่
เอาอายไลเนอร์เขียนเลยเปลี่ยนมันต้องเลิศ มึงหยิบอายไลเนอร์ให้กูนะ
อันนี้อันแดงๆเนี่ยเนาะ อันนี้
เป๋มากเขามาอีกมึงเขาบ่เห็นมึงพี่น้อง สิวางไหนแป้งฟูนแมนคอยลืม นักเรียนครูจะสอนวิธีการเขียนคิ้วนะคะครูต้องรีบไปถ่ายแล้วเพราะว่ามันอันนั้นมันหมดแล้ว มึงเบิร์นคิ้วกูนะ
มองมันสกปรกแฮง
บอกมึงเอาหน้ามาเบิร์นมึงเอาหน้ามาเบิร์น
ชิมาเบิร์นอย่างว่าต้องเบิร์นดอก
เอาซักคิ้วสมัยตะกี้แม่ อุ้ยสกปรกอยู่นะเป้ม พูดได้ว่าคิ้วสกปรกกดหนึ่ง มาบาทนี่ เขียนคิ้วกลับหลังเลยนี่ คนสวยเขาก็ตบแป้งตบอย่างเราเขาบอกย่อมผู้หายหรอกพี่น้องเอ้ยคนสวยเนาะ
อ่าง
แล้วมึงคอยแต่งมาสั่นจัดเต็มมาสั่นแล้วมึงเพิ่นมาสั่น ผู้หายคักซะเบิร์นคิ้วสีดำเด้อ ให้มันดูเนียนกรุบ
ยังกรุ๊ป เออได้อยู่ได้อยู่เป็นอะไรไงสวยสวยแต่โก้รู้แต่แพงยังไม่แย่นะแม่ ไม่มาแต่สวิตเซอร์แลนด์น่ะ
เต้
เออ
เบบ มึงบอกเพื่อนมึงมาจากผู้ใด
เพราะเพื่อนเย็นในไฮแฟชั่นน่ะนะหมอมึงเขาจะคิวซีหรอมันถูกต้องแล้ว
อีพี่ย่ำกูอ่อนสดตั้งสิเขามาเมืองดีดีได้เปรียบเขามาหัวร้อน
พี่ใส่
อีพี่คณะกูนั่นแม่มันใจที่ว่าไปได้ผู้ชายวิศวะว่าเขาจังสัตว์จังซี
อ๋อเออซื้อเขาว่ามักเจ้าของเนาะ
แล้วมันเจ้าของดังมึมประสันซะ
มั่นใจว่าฉันน่ะสิน้องแปลกๆเปิดใส่ผู้ชายเขาจะอยากเจ้าของ
เปรม เขามาเมนกูเวลากูอ่อนสดสิเนาะอันนี้ว่าเพื่อนลูกสาวเนาะพี่น้อง สวยหลายแล้วมึงมาว่าสักกูอยากเอาใบยุค่ามาให้มันกินมันเป็นยีราฟ
ทีมงานที่รามว่ามีไงสอนแหมไปน้ำซุปน้ำกันนั่นแหละ ผู้ใดอีก
พ่อเบิร์นคิว เป็นมึงเอาผู้กันมาเขียนมึงเอามาคู่กันมาเบิร์นคิวกูเนี่ยหาคิวมันเป๊ะๆไหมมึงนี่มึงเห็นเนี้ยแล้วมึงก็เอา
มันได้อยู่มันได้อยู่แกเอามา
สั้นดังมันโอเคแล้ว
ไหนวะ
แต่กูกำลังเห็นสั้นดัง
ได้แล้วได้แล้วมา สเบิร์นให้
มึงเบิร์นคิวกูเด้อ นี่สีดำกับสีดำ ท้าตาสีพี่น้องท้าตาสีใดมือนี่ สีทองบอก
สีม่วง
พี่ตาไม่มีสีม่วงว่ะ ยืมหน่อยค่ะ
ไม่มี
ต้องมีสีม่วงไหม
ลิฟต์เหรอ
ที่ทาตา
ไม่มี แต่เรามีลิปสีม่วงอยู่นะ
เอามาสิคะ
ลองดู
เราเป็นลิปสติกทาไปเลยมันเหนียวๆดี
บล็อกตาต้องบล็อกคักๆ
ได้อยู่นี่
ได้ไหมคะเป๋มึงเอาสีขาวมันไล่คิวมันดูชัดเจนขึ้นมาทันทีนะความหมายนะ
ได้จ้าได้จ้าได้จ้า
มึงนี่มันคือต่ำแม่งเลยมึงต่อแปลงมาไล่ให้ดังมันขึ้น คอยสิบล็อกตาแล้วพี่น้องพูดว่าเอานิ้วบล็อกเลย เป็นเวลาเลิกงานที่รถติดเนาะ มื่อนี้ผอแต่งมาชมพู่หวานๆปัดแก้มสีใด สีแดงช้ำๆบอ เอาอีนี่คือจะเอากากเพชรมาใส่ตากู
เอามันเหลี่ยมๆเนาะแล้วถึงแล้วถึงแสงยังเนาะ
เอามันต้องหัวตานะเปมผอน่ะ
แล้วมันอยู่ไหนวะ อ๋อนี่เหรอ ไม่นี่ไม่ขาวแก
มึงเอาผู้กันมาเกลี่ยตรงนี้ให้มันดูเนียนๆสิวันนี้ผู้สำอางแต่งหน้าช่วยผอนะคะนักเรียนทุกคนอีกสักพักเราจะไปถ่ายคลิปโอ๊ยเปมเร็วๆเขาต้องเล็งมือแล้วแสงสีเบิร์ดแล้ว
มันไม่มีมือสีขาวไม่มี
เร็วๆเร็วๆเปม สียังบ่มีก่อน
สีขาวนั่น
โอ้ยแนวท่าไต่ตามันอยู่ในกระลับนั่นนั่นกระลับสีอันนั้น ปัดแก้มปัดมันนั่น
อันนี้เหรอ
กูต้องท่าไต่ตาสีขาวก่อนเพราะว่ามันอัน dolly eye เน้น dolly eye
นี่ หมูได้อยู่
ไม่มึงเอามาเกลี่ยตรงนี้มันเนียนๆสิ
มันได้อยู่มันเนียนแม่ก็ไม่มีใครเห็น
เอาสอกแค่ เร็วๆเร็วมันสิบท่านพี่น้องคอยเฝ้าเรื่องหัวใจคอยเฝ้า
ป้าตาเป็น หลักปลูกเรียนหมุนแรงมูลา
ลา แหลกปุ่งร้านฟุ้นแล้วก็ยังเลนหมุน ตาต้องดำแห้งบ่พอ
ดำดำบริเวณนอนแหม่นักเรียนมาเสียเงินเขาโรงเรียนเราแลนหนีอยู่บริเวณนอน
เดี๋ยว บอกเขาพอสมัยตะกี้สิเป็นตาย่านๆจังหน่อยเนาะ เอาสีบัดแก้มเจ็บๆไหมพอเพม
มึงไม่มีสีมาแก้มอะไรเลยวะ
เอา พ่อต้องโบกตาดำจังหน่อยเนาะ ปากเวอร์ๆบอ เปมึงทาสีอะไรให้กูล่ะไม่
ไม่ แก้มมันก็มีเลือดฝาดเป็นฟ้าๆเลยเลยอ่ะแม่
มันกับมึงเอาสีชมพูมาตุยเขาอีก
เลือดฝาด
พอต้องหางตาเชียวๆบอเพราะว่ากรีดตาบ่เป็นผู้เฒ่าสมัยตะกี้ เนี่ย โอ้ยอีเปี่ยมบอกตาบ่เลิศเลย เนี่ย ใช่ไหมคะนักเรียนเบลเอาสีแดงมาตุ้ยเอามาใหม่เนาะ
สีแดงชุดใส่ เอา โมสีแก้มไปไหนหมดวะ
กายุเรานั่นล่ะมันหลักเอาอีตองไปเอาของอีตองมาเหยียบมันมากก่อนน่ะนะ
เงียบสีพัดแก้ม ก็เปลี่ยนหัว
เอามาริโอจะมาห่อหรอเอาทำไมล่ะไม่ อีเปมแต่งหน้าไปทั่วให้สัวศิลยานกันสิ้นอยากจะเข้างามหลายอีปอบเอ้ย
ไม่น่ารักแล้วนี่ เห็นไหมน่ารักจะตาย
เดี๋ยวจะต้องเขียนคิวแบบ กูต้องให้ลายหนกเลิศๆ พับคือดำ เย็ดเค
เห็นไหมน่ารักแล้วนี่
เขาต้องมาเย็ดเคมึงวางสิเด้อเปมเด้อได้คลิปเด้อ
กูบอกว่า
เอากูจะเหยียบปากอีฮานี่อยู่ บ้าบ้าเหรอมึงคนสวยเนาะผู้ใดกับมากเนาะ เด็กหน่อยในหม้อมากมึงเหมิด
อย่าบอกคำสั่ง
มึงมังซ่านดังกูดูมันง่ามบางใดนี่ฮะ
น่ารักเลย
แต่งหน้ากูไปทั่วไปทีบเดี๋ยวนี้อีเพจนี่ปากต้องบานไหมนี่ เอากากเพชรมาให้กูใส่ใต้ตาสิ มักลายกันเขาเตะอย่างตลกตลกนี่ นั่นตายข้างซา ฟังกู ว่าเป็นนกแก้ว คุณนกแก้วพญพมนี่สะ เอาเริ่มให้ไปชั่วระบาดนี่
บอ
มึงเอามือลูบจังสิอะไรหรอกมึงสิเฮ็ดไปทวงสิ กูศูนย์
รักแล้ว
ตัดแก้มแดงอังตองอองตอง
ได้นะ ปัดแล้วปัดแล้วไงนี่มันมีสีนี้มา
อะไรเนอร์เมื่อกี้กูใช้เอาไว้ไหนวะ เห็นไหมครับพี่เปม หาคนสวย
เจ้าของใส่แล้วก็เอาถิ่มไปช่วย
ดาวิกาเห็นไหมดาวิกา
นี่เราจะเห็นพัชราภาเอา
ชุ่มภูหาย
มึงอ่านพี่น้องมากูสิ เป็นคนแต่งแล้ว
กูบอกอ่านน้ำดอก
อ๋อกูจะเหยียบแขวยี่เปมอยู่เด้อ อย่ามาออกคำสั่งมาดู
อย่าบอกคำสั่งน้ำกุศว่าเจ้าของเป็นผอ.บัดตี้
เดี๋ยวกูกรีดตาก่อน หรือว่าตกเปลี่ยนเป็นสุดใหม่ว่าเปลี่ยนเมื่อวานไง
ต้องเป็นคอนเซ็ปต์ชุดใหม่แล้วช่วงนี้ มันหันใจแห้งเถอะ
ตอนนี้รู้ดัดลุนๆบอ ไฟ พูดเป็นพักกันมากหลาย
เปิดเพลงแม็กเอียเป็นแม็กเอียเป็นเขาจะได้จับ
เปลี่ยนมึงเอาปากสีปากมาเจ็บๆสีปากเจ็บๆ
ลิปสติกมึงหายไปใส่เบิร์ด ยังนะลิปสติกเหรอ
น่ารัก
นี่ไงสีม่วงไหมนี่
ได้สีนี้ได้
เสียงตรงดามัน
หรือว่าจะแดง เปลี่ยนมึงเอาสีปากแกมาปั่นให้กูมันบ่เนียนด้วยนี่
เด็กเลี้ยงแกะ
แดดมันหยานมึงพามา
นี่เด็กเลี้ยงแกะ
อันนี้ติกูบอกให้ไปทาหออยู่หลังอันนี้ติเอิญหออยู่หลัง
ไปกูหอยไปคอหอบกูน่ะ
พอเอาไปแล้วไหมทำไม
นี่บอกว่า
มึงคือว่าถ่ายอยู่นั่น
พอสิเข้าไปถ่ายคลิปแล้วมันทำแล้ว
มึงแลนตายมาหยัง
กูทาหอด50กูน่ะ
ภาษากูแบดเวิร์กกูบอกว่ากูให้กูทาให้ทาอยู่นั่น
เป็นมึงเขียนปากกูดูปากของมันเตือย ปากเตือยเนาะ
เมน เออนี่หอดูดำนี่ละหอดูดำเด้อบัดรุ่น นี่แหละหอดูดำนี่แหละ
มายืมรถหน่อยนะ ได้จ้ะ
วีออนอ่ะไม่ใช่มอไซค์
เป้มึงเขียนคอปากให้กูไม่ดูมึงให้บานๆออกมา
หมอมันได้อยู่น่ารักแล้วมึงใครอีกก็ชอบแล้วนี่
ก็กูจะเหยียบแขวยี่ฮานี่อยู่
<laughs> เนี่ยไปสนุกกันไปตัว
พึ่งมึงยุสะ เป็นอย่างแต่งหน้าแล้วผู้ให้มันเป็นอย่างกระดอกกระเดือแท้คนสมัยนี้ฮะเป็นอย่างคืออย่างน้ำแท้เขาจะแต่งลูกอะไรกับเรื่องของเขาเป็นอย่าง เจ้าของมีดีอย่าง ภาษาผาป้าพ่อต้นผาป้าก็ใส่20 บาทนึงน่ะ แล้วมันค่อยใส่เป็นพันพุ่น
เปรมเปรมเรื่องกองขนตามมันเนี่ย
อะไรอีกวะไอ้นี่
เปรม
พอหนาบูดจักหน่อยนะมือนี่ พึ่งไอ้สิบาความนั้นความนี้อันนั้นอันนี้เพิ่นงามหลาย อ้อยเปลี่ยนมาปล่อยดู
จะป้อนเขาทำไมล่ะแก
โอ้ยสวยหลาย งามเนาะเปรม อีพี
มองกูสตั้ง เพิ่นหาแล้วทวงคนดอกส้มผู้หายแต่เพิ่นบ่มีหม่องดีเพิ่นหาแล้วติติงคน
เออได้ป่ะ เปรมกูต้องเพิ่มยังไงวันนี้
เอาขี่มาป้อนนั่นสิ
เพิ่มมันยังเพิ่มยังบ่เพิ่มซ่านดังอีกนิดนึงเด้อ
มึงพากูคือดำแต่ปะนี่
สมควรซื้อไหมเด้อเปรม10 บาทนึงน่ะนะ ต้องดังมึมบ่นี่
มึงสักหน่อย
บ่เปรมมันสนิทเพราะแล้วมันสีโพดโพดเนาะ
เออได้อยู่ได้อยู่แก
เจ้าของสวยหลายเขาแต่งอย่างผู้หายพากันมากประสัน อีหนุ่ยคือกันอยู่ทักภาคใต้เพิ่นอีหนุ่ยอีนั่นอีผู้หายไง
พ่อใหญ่ยง
อยากให้คนคนนี้มาสีเจ้าของดอกเป๊มาเจ้าของมีหี
น้ำตาคัน
ทำทาขั้นมาฉันเลิกเล่นบีทอกแล้วหุฉี่นี่เปิดขึ้นมาโผล่โวอยู่ใส่ฮอตชุดบิกินี่ลงคือสิอยากขั้นหีคักทำไมเป๊กูสิว่าอหย่างกระเดือแท้พูดอีกอจีเพิ่นแต่งนั่นแต่งนี่แล้วก็ว่าไปกอผู้นั้นผู้นี้รอๆดอกคนมามากคือคักสนันสีดอกเป๊เพิ่นมากหลาย
เยี่ยมสิ เออมาจะของคือค่ะ ไผ่ชิบยากเลย
เสี่ยวความงามผู้ใดสิมาอยากอยู่นั่นจังสิแต่งหญิงจังสิแต่งชายมึงยังสับสนกับเพศของมึงอยู่นั่น อันนี้ได้ลูกสาวด้วยนี่ปล่อยลูกเดียวได้เมื่อนี่ เฮ้า เฮ้าเฮ้า แก้มมะแดงตีเพิ่มไปอีกรูปเปม
มึงมันมีสีแดงเลยมึงต้องเอาลิปสติกกระทาไปเลย
บ่แมันแสงสีเบอร์ตีอีกอตจีเบอร์รี่เพิ่นไปถ่ายรูปกับผู้ชายสันสีดอกเปมมาเจ้าของงามหลาย เพิ่นมาแต่งหญิงแต่งอย่างแล้วก็ถ่ายรูปกับผู้ชายลงมันบอกว่าเขามักเจ้าของหลายไผสิมาเอาจุนั่นแล้วมันค่อยเพิ่นมาสั่นกลัวมันเก้านิ้ว พร้อมแทงด่า สิมาเมียฝรั่งอีหยังนี่ครูนะนี่ นี่ครูจะมีงานกีฬาที่โรงเรียนนะนี่ ครูจะตบวอลเล่ สิเดน เป็นกูเซ็ตตุ้มหูเถาๆทั้งไหนมึงออกตุ้มหูเถาๆมาให้กูมีนี่ ไปเปลี่ยนสูตรเถาๆเร็วๆมันสิบท่านคลิปแน่มึงถ่ายคลิปให้กูหน่อยนะแป๊บนึง อยู่ข้างหน้านี่แหละ สิลบคลิปอยู่ได้เบอร์นี่เด้อ เดี๋ยวมาเบาปากดีปะนันเด้อผู้นั้นผู้นี้ก็ได้แล้วมาซุ่มเก๋มาใส่พระพัดกันงัดค่อยขึ้นมาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์งัดค่อยเป็นคอนเซ็ปต์กางเกงกีฬางัดค่อยจืดๆดอกเปรม
เน็ตเลนของเติมใส่กับฟูจิได้นะ
แล้วบางโตจริงมันก็ ตุนหลบอยู่ในขีดตมนี่ซะ
เออลองซื้อมาดูหน่อยนะ จะดูว่ามันแบบเป็นยังไงจะได้ซื้อจะได้ไปหาซื้อมาไว้
ป๊า ว่าเพิ่นงามเพิ่นดีหลายถอซุปเก๋ซุปหยางเพิ่นพักกันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ยั่วๆจังสันจังสี่โตจริงโตจริงเฮ็ดแก้วแมวอยู่ เฮ้ย
ซื้อไปใส่เลย
มาแล้วเพิ่มตาก้อนศูนย์
ซื้อไปใส่เลย
เปลี่ยนมึงหามึงเลยชุดมึงใส่ชุดเล่าน่ะชุดอันของเล่าของกูที่มันเป็นแบบ
ที่มันเป็นทองทองเหรอ
ยั่วๆบล็อกตาก่อน อีพีเพจนี่ก็จังสิเอา ซีเนี่ยมาท่าให้กูอีหยังกากเพชรมาท่าหมองวางชิวกูซะ เลยพึ่งบึงหยุดนะ สนี่กับขั้นหีหลายซาเปมกูสิบ้าอย่างกูเอานายแบบกูไปเม่นนายแบบเป็นสิน้ำไปเม่นน้ำเฮาดอกสนี่ก็ได้ขั้นหีอย่างกระดอกกระเดียไปเม่นเขาจังสันจังสี่มันนี่อีหนึ่งเด้อไปเม่นผู้ชายเขาอัพรูปคู่กับกูกับไปการดมาแฟนหรอจังสันจังสี่โอ้ยอีปอด เขาอัพรูปคู่กันกับสิบ่ได้นะแต่มันนุ่นอยากเขาคักเนาะอีชะนี่หีเมนอีหีข้าวไงอีกะลีอีสดิง อันนี้ไม่ได้ด่าแฟนคลับเลยแฟนคลับมุเจ้าฮักข่อยเจ้าต้องทีมข่อยเด้เขาอัพรูปคู่ข่อยจังสี่กับไปเม่นว่า แฟนเหรอสมกันดีนะอ๋อกูอยากเหยียบแฉวมันควกมันปากนี่ ปากเจ้าของงามอะอีเอ้ยแบกหีไปให้เขาสี่ทางติงแต่พันออกติงแต่พันมุนคือบักสลัดนี่อีผู้ไฮ แฟนขับมากมารั่วหัวใจเขาจะพาโจมตีคนมือนี่ ขณะอีกระเทยอีนึงคือกันเต้นโซ่ค่อยโซ่อย่างทำว่าอยากอายบ้าอยากอายเมืองเนาะค่อยมันทอดสากกระเบือนี่ซะ ปะกับพักกันเมืองเป็นหมื่นเป็นแสนคักซา
เออแม่แม่มันมีหนึ่งเต็มอีหลีล่ะ
นั่นแหละอีนึงอีเต้นอีกระเทยแต่จะเป็นเสียสื่อศาสตร์กระเทยคักซา แล้วมันเขาสั่งคุณงามความดีมากจากของมัดโซ่ค่อยโซ่อย่างอีปอบมึงเอ้ยแต่แบบความผู้ยิ่งอยู่ใส่เพิ่นเมามาพอดีมีสนี่เมาในคลิปดอกสุกสีสนี่นั่น ศูนย์ได้มือนี่ ป้ามือนี่มาเบาลวงแห้งแต่เป๋มันคนสวยเนาะ
เออมึงออกไปก็มักแต่ก็ชื่นชอบมึงแบบมึงงาม
เปลี่ยนสูตรมันสิเกิดแล้วอีปอบ มันสิได้ทายอย่างอยู่นี่มือนี่นะ กันสิ้นเฮาพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นอย่าไปกันสิ้นอะไรบาดีบางามกับบาดีนะงามน้ำเพลินโลดมันบ่อืดดอกผู้สิมากเฮานั่นน่ะพี่น้องเอ้ยกันว่าถ้าเฮาเป็นตัวตนของตัวเองแล้วบางอีปอบนั่นย่านแต่กูบ่เอามากินดอกให้แบบนั่นน่ะกูบ่อืดแต่ผู้สิมากนั่นน่ะ เพิ่นยังมาเม่นเฮาแบบว่ากัดเฮาจังซั่นจังซี่อีปอบเอ้ยหนาเพิ่นยาวเข็ดเล็ดคือปลารดนี่ซะ หน้ามึงกินน่ะกูไม่ใช่ไปกลนมันแซ่มันแหลมหลายก็ได้ แฟนคลับมักบะมือนี่จัดเต็มจัดเพชรไปเลย มากันซีเขาจะสี่สิมากันซีอย่างอีปอบมึงมีหีมึงก็ได้สีอยู่แล้วแต่มึงง่างขาลงแต่มาขัดสิเขามาขอมาแตงมึงฝันไปโลด เขามาจะไปดำหน้าน่ะแหละอีปอบพุ่นไปคุดอีปูพุ่นมาดองขายนั่น <laughs> พี่น้องเขาอัพรูปครูข่อยซื้อได้แบบเราเขาอัพรูปด้วยความตาหักด้วยความแบบว่าเขาเป็นแฟนคลับเรานั้นแล้วอัพรูปอีชนี่น่ะเพแก้วแมวมาเมนว่าอีหยังกับว่า อุ๊ยเหมาะสมกันดีนะฉันเลยขอไปเมืองเฟซเจ้าของป่าพนงามละอีปอบคือป่าเสียบทงนี่ซะอีบ่มีเวียกมีงาน อีถวายหีเขาคักซะ มึงไปขายหีพัทยาพุ่นน่ะแล้วมึงสิได้ดีอีพี่ปอบ มาหาสิมาบังกินได้แบบเราเขาว่ากินมึงดอกสิมาบังเขาไปแต่งไปจบชีวิตอยู่กับชีวิตของมึงเขาสิมาเอาอีหยัง เขาจะมึงไปเสียหยามันพูดแล้ว อีปอบไง มึงค้านหีแล้วจีมึงก็ขับไปทำไมในค่ายทหารน่ะนะให้เขาลงแขกมึงหีมุนนี่เป็นหยัง กลัวมัน กล้วยโบดหีมันมุนไหลกระได
กูล้นไปมาแล้ว
กูมันไปมาดูแล้วค่ายทหารน่ะนะแลกหูรับตับใหม่เขาไล่น่ะนะ <laughs> คู่จักแม่หมาหน่อยเกินไปซะแล้วมือนี่นั่นปล่อยแล้วเสียงสิเบิร์ดแล้วสิไปท้ายคลิปแล้วถ้ามือนี่สิเมืองบ้าเบิงมือนี่เฮ้ยสิเมืองอีพีเพจโซ่ค่อยนั่นซะแฟนคลับกระไดบอกยากบอกแค้น ปากจากปากซะบ่ หนึ่งตำบลพอเพียงเลี้ยงอำเภอ ขอนแก่นนี่ไหมนี่มีกระดาษล่ำไหมปะนี่เราเรียกคนสวยดาวิกา
กันแกเนี่ยเมื่อหลังงานกว้างไง ซื้อศูนย์แล้ว
ศูนย์นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมาว่าเจ้าของดีอย่างกระดอกกระเดียอีหีมาอีหีระเบิดอีแตกมาเพราะไงพมจะมานุ่นกินแรงมาแรงเยอะบริษัทหนึ่งมึงกินมาตีหีมึงก็มาเกี่ยวกับแก
แม่มาแรงเยอะ
สร้างเว้ย เขาเม่นจะเผาบันไดกระสิแบบว่า อย่างนั้นอย่างนี้กัดเขาจะสันทั้งสี่กันซีจะสันทั้งสี่โอ้ยอีนี่บ่ต้องห่วงดอก กูวางเงินลงแม่10,000ขันเขาบอกว่าสี่ดากูจับ สร้างเว้ย
กูฟังลง
หีมึงมีเสน่ห์อะไรตี มึงมีเฮียนมีซัดถวายเขาคือกูยุติ
กูลองมาเหมือนแล้ว
กูร้องมาหมดแล้วกูเบิดตัวมาหลายเทียแล้ว กูสุดตัวร้องหลายเทียแล้วอีพิกตี้ไงอยากเป็นพิกตี้พันทายรูปประสันโอ้ยคือสิกระเดียนตายแดดนี่ อีผีกีซีนมึง <laughs> ฝนมาตกดอกแม่แรงอยู่นี่ตกมาแม่พอมันยังบุกฝนกระไดตกก็เป็นเวลาสิได้ทายที่กูสินอนเกียกตัวมันแล้วมันทัวอยู่ เบาลวงบ่พี่น้องมือนี้คอยหางูจับเพื่อกันแหละขอโทษ <laughs> เออ คนไหนคนสวยดาวิกาเขาบอกค่อยเบาหรอกพี่น้องเขาเป็นดาวิกา
กูจะอีบ้าอย่างเนาะมึงก็เราแม่งเบิดกินเบิดเสียงแล้วกันเนี่ย
ดาวิกาจมูกสวยนะป้าหน้าผากยังสวย
หน้าผากสวยแห้งโหนกนุ่นดีไรคุณ
เมื่อพอกันโดนงามเนาะโอ้ยดาวิกานั่งแบบเดอะเฟกไม่ตอนนี้ปีหน้า
จ้า
พี่น้องเอ้ย เอาคำใดที่มันบ่ดีก็อย่าเก็บไปเว้า แต่ว่าข่อยซังอีน่ะมันกันซีน มันเป็นเม่นในการกันซีนน่ะแหม เออ แต่เด็กน้อย ป.2 เขาก็ยังฮู้เปรมเอ้ยว่ามันเม่นกันซีน เจ้าของดีดิบดีดีแล้วอีปอบไอ้ฝ่ามือใส่แขวมันขู่โขบโขบออกอยู่
ลาบู
เท่านั้นพี่น้องเอ้ย ข่อยสูน ชมคลิป ผอ.มื้อแลงค่ะ สุขุสุคน คำใดมันที่มันหยาบคายก็อย่าเอาไปเว้าเด้อล่ะ หมู่เจ้าก็ได้ เขาสิว่าข่อยสอนเด้อล่ะ เออ หากคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คันผู้ใดมันมาต่อต้าน เฮาต้องต่อซอยกันเด้อ คนผู้ดีผู้จบเอ้ย
แต่เฮ็ดจมูกขึ้นมาเลยติ
สาวบีเพิ่นเฮ็ดจมูกเฮ็ดขึงหึงอยู่ซะ ถ้าไปเฮ็ดหุ่นหมอดีที่สุดในประเทศก็ยังแข็งคือเก่าอยู่ ก็จะเก่าไม้ไผ่มาใส่ดังรถบี เท่านั้น เว้าหลายใหญ่ห้างไรมื้อแลงอ่อนสดกินอีหยังลงคลิปแม่มันสนั่นหวั่นไหวเนาะมื้อแลงพี่น้องเนาะ เอาฮักหมู่เจ้าคือเก่านั่นล่ะ คำใดที่มันบ่ดีก็อย่าไปเว้าเด้อล่ะ แต่ว่าอีนั่นมันแตกมาอีหลี